สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับห้องเรียนออนไลน์ครูบุ๋มนะคะ โดยวันนี้ครูก็จะมาแนะนำนักเรียนนะคะ โดยใช้ Microsoft Sway นะคะในการสร้างสื่อการนำเสนอนะคะ ซึ่ง Microsoft Sway เนี่ยนะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะของผลิตภัณฑ์นะคะของบริษัท Microsoft นะคะ โดยวิธีการเนี่ยนะคะเราก็จะสร้างนะคะบนแพลตฟอร์มออนไลน์ Office 365 จากนั้นนะคะเราล็อกอินด้วยบัญชีอีเมลนะคะของ Outlook ที่เรามีนะคะหรือที่ได้รับจากเมลองค์กรของเราก็ได้ อันนี้ล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ ของนักเรียนเนี่ยอาจจะยังว่างๆอยู่นะคะ เวลาที่เรากดปุ่มนะคะ All App ตรงนี้นะ มันก็จะมีข้อมูลแอปพลิเคชันนะคะ ในผลิตภัณฑ์ของ Office 365 เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เลื่อนลงมาดูเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีตัวนี้นะคะที่ชื่อว่า Microsoft Sway นะคะ พอกดเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะสร้างนะคะงานใหม่ตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือเราจะเลือกตรง more template ก็ได้ ก็จะมี template เนี่ยนะคะ ให้เราเลือกหลากหลายเลยนะคะ ตามลักษณะงานที่เราจะออกแบบการนำเสนอนะคะ แต่ว่าเราก็จะทำแบบอย่างง่ายของเรานะคะ โดยการกด new blank sway นะคะ ก็จะปรากฏหน้าต่างของการทำงานแบบนี้นะคะ โดยเราเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่ามันจะมีอยู่2ส่วน ก็คือส่วนที่เป็นโครงเรื่อง แล้วก็ส่วนการออกแบบนะคะ การนำเสนอตรงนี้นะคะก็ไม่จำกัดนะคะ ก็คือเราสามารถทำเป็นเว็บไซต์เว็บบล็อก หรือว่าเป็นการนำเสนอนะคะแบบมินิมอลเป็นบล็อกส่วนตัวของเราก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นการนำเสนองานก็ได้เช่นกันนะคะ อันนี้เราก็ใส่หัวเรื่องนะคะ แล้วเราอาจจะเน้นนะคะ ตัวหนาตัวเอียงนะคะ หรือว่าจะใส่ลิงก์ให้กับเขาก็ได้นะคะ ว่า จะให้เขาไปเชื่อมโยงกับเว็บไซต์ไหน นะคะ เราก็เอาลิงก์เว็บตรงนี้มาใส่ก็ได้เหมือนกัน แต่อันนี้เป็นหัวข้อเรื่องนะคะ เราอาจจะไม่ใส่ เราก็ยกเลิกไปก่อน จากนั้นนะคะเราก็กดคำว่าแทรกนะคะ แทรกตรงนี้เนี่ยนะคะ เราสามารถค้นหาข้อมูลนะคะ เพื่อเอามาใช้ กับ การใส่รายละเอียดนะคะ ที่เป็นภาพหรือวิดีโอก็ได้นะคะ ก็จะมีภาพกีฬานะคะ ให้เราเลือกนำมาใช้ประกอบชิ้นงานของเราได้นะคะ มีวิดีโอด้วยนะคะ เพิ่มตรงนี้เนาะ หรือ เราจะลากขึ้นไปไว้ข้างบนนะคะ เพื่อให้เป็นพื้นหลังของคำว่าสปอร์ตตรงนี้ก็ได้นะคะ เราลองเล่นเพื่อดูรูปแบบของการทำงาน ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ย้อนกลับไปแก้ไขได้ หรือถ้าเราจะทดสอบแบบเมื่อสักครู่นี้เราก็ลองกดเล่นดู มันก็จะมีการจัดเรียงรูปแบบที่แตกต่างออกไปนะคะแล้วก็กดแก้ไข จากนั้นนะคะเราจะเพิ่มนะคะ โครงเรื่องหรือเนื้อหาของเราเพิ่มต่อเนี่ยเราก็สามารถกดเครื่องหมายบวกตรงนี้ได้ เมื่อเรากดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ ก็จะมีให้เพิ่มที่เป็นหัวข้อ เพิ่มที่เป็นข้อความรูปภาพนะคะ หรือว่าเป็นภาพชุดอัลบั้มที่วางซ้อนกัน หรือว่าให้อัปโหลดข้อมูลต่างๆนะคะ ทีนี้เรามาดูทีละอย่างนะคะ เราสมมติว่าถ้าเราเพิ่มหัวข้อเรื่อง ก็จะคล้ายๆกับกล่องแรกนะคะ ต่อมาเรามาดูส่วนที่เป็นข้อความนะคะ ส่วนที่เป็นข้อความเนี่ยนะคะ ก็จะมีให้เราใส่ส่วนหัวการเน้นนะคะ หรือว่าการใส่นะคะ ลักษณะของการแสดงหัวข้อย่อยนะคะ หรือว่าที่เป็นหมายเลข หรือว่าที่เป็นลิงก์ก็ได้นะคะ ก็จะลองใส่นะคะ ทีนี้นะคะเราก็ลองใส่นะคะ ลักษณะการแสดงหัวข้อย่อยปุ๊บ ก็จะมีแบบนี้นะคะ จะใส่แบบนี้ก็ได้ ทีนี้เราสามารถที่จะใส่ลิงก์ได้ สมมุติว่าเราทำ Sway ชิ้นนี้นะคะ เป็นชิ้นหลัก แล้วเราก็จะมีชิ้นรองนะคะ มาใส่เป็นลิงก์แบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะแทรกได้ ครูจะกลับไปตัวนี้ กลับไปหน้าแรกแล้วจะลองทำลิงก์มาสักหนึ่งอัน ครูก็จะลองเอาบล็อกตัวนี้นะ บล็อก standard 1 ชิ้นขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นบล็อกนะคะที่เขาทำมาสำเร็จแล้วนะคะ ครูก็จะจำลองว่าอันเนี้ยนะคะจะเป็นส่วนที่เราจะเอามาเชื่อมโยงเป็นลิงก์นะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะ ทดลองเป็น บทความย่อยหนึ่ง แล้วก็ไปแก้ตรงที่ตรงกัน บทความ ทีนี้นะคะเราก็ลองกดแชร์นะคะ ในการกดแชร์เนี่ยนะคะ เราก็กดนะคะเลือกที่ทุกคนที่มีลิงก์นะคะ แล้วก็เลือกการดูนะคะ ก็คือดูได้อย่างเดียว แล้วก็กดคัดลอกนะคะ หรือเราจะแชร์นะคะในรูปแบบโซเชียลอื่นๆก็ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้เราก็ มาลากคุมตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กด ลิงก์ บทความย่อยที่1นะคะ ก็จะไปเชื่อมโยงกับลิงก์นะคะ ของบทความย่อยที่เราสร้างไว้นะคะ หรือว่าสมมุติไว้เมื่อสักครู่นี้เนาะ แล้วเราก็กดตกลง มันก็จะเป็นรูปแบบลิงก์ที่ปรากฏขึ้นแบบนี้นะคะ เราก็ลองกดเล่นดู แล้วก็ลองเลื่อนนะคะ หัวข้อเรื่องบทความย่อยที่1นะคะ เราลองกดลิงก์ เราก็กดไปแก้ไขเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เรามาทดสอบนะคะ การใส่ภาพนะคะ ลองใส่นะคะ ภาพที่มันอยู่ด้านข้างตรงนี้ก็คือเราลองเลือกหัวข้อนะคะ หรือการค้นหาตรงนี้นะคะ นะคะ แล้วเราสามารถเลือกจุดโฟกัสได้ ว่าจะให้ภาพเนี่ยนะคะ มันโฟกัสตรงไหนนะคะ สามารถกดเลื่อนจุดตรงนี้ได้ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีภาพตัวอย่างให้เราดูด้วยนะคะ เวลาที่เรา เปิดดูผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือว่าในหน้าจอของสมาร์ทโฟนนะคะทีนี้ เราว่าแบบนี้มันสวยแล้วเราก็กด reset นะคะ แล้วเราก็จะใส่คำบรรยายใต้ภาพก็ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้นะคะเราก็ลองดูอันต่อมา เราสามารถใส่ ภาพที่เป็นลักษณะของการซ้อนกันตรงนี้ได้นะคะ เราก็กดไปปุ๊บ จากนั้นนะคะเราสามารถเพิ่มเนื้อหาตรงนี้นะคะ ที่เป็นข้อความก็ได้นะคะ เป็นรูปภาพก็ได้นะคะ หรือว่าการอัปโหลดข้อมูลขึ้นมาก็ได้ ทีนี้ลองเลือกเป็นข้อความนะคะ ก็จะเป็นชุดข้อความ 1 ชุดข้อความ 2 แล้วก็ใส่รูปภาพ ทีนี้นะคะในกรณีที่เป็นภาพนะคะ เราสามารถเลือกภาพที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรามาก็ได้นะคะ โดยการเปิด หน้าต่างนะคะ โฟลเดอร์ของภาพที่เราต้องการมาใส่นะคะ แล้วเราก็ใส่ภาพที่เราต้องการได้เลย สมมุติว่าเป็นภาพนี้ เราก็ลากมาใส่แบบนี้เลยนะคะ ก็จะใช้เวลาการอัปโหลดนิดนึง ภาพก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราสามารถเลือกนะคะ ตรงนี้นะคะที่เป็นลักษณะของข้อความก็จะมีข้อความหัวข้อเรื่องหนึ่งหัวข้อเรื่อง2แล้วก็ข้อความตรงนี้นะคะ ก็คือเหมือนจัดลำดับ นะคะ ก็สามารถเลือกใช้ตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกัน ก็คือวิธีการก็จะไม่แตกต่างกันค่ะ แล้วก็สื่อนะคะ สามารถเลือกเป็นวิดีโอมาใส่ได้ เราก็ลากวิดีโอ แล้วก็ใช้ของเขาแล้วกันเนาะ ที่เขามีอยู่ วิดีโอกีฬา ปึ๊บ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ลากวิดีโอมาใส่ได้ด้วย แล้วถ้าเกิดว่าเป็นวิดีโอที่เรามีอยู่ เราก็ทำแบบการลากภาพมาใส่นะคะ ก็คือการเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ลากมาใส่ได้เหมือนกัน สื่ออีกประเภทหนึ่งเสียงนะคะ ก็สามารถที่จะลากเสียงนะคะ หรือว่าบันทึกเสียงตรงนี้ก็ได้นะคะ ทดสอบการบันทึกแล้วกันเนาะ มีตัวเลขขึ้นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ทดสอบการบันทึกเสียงค่ะ แล้วเราก็ลองเล่นดู
สวัสดีค่ะ ทดสอบการบันทึกเสียงค่ะ
ถูกใจนะคะ ก็กดเพิ่มลงใน Sway นะคะ หรือจะบันทึกใหม่ หรือว่าจะลบทิ้งก็ได้ ถูกใจเลย สะดวกมากนะคะ ในกรณีที่เราทำเป็นสื่อนำเสนอเนี้ย เราสามารถที่จะอัดเสียงของเราเนี่ยนะคะ ใส่ไว้นะคะ ร่วมกันกับสื่อนะคะ ในนี้ก็ได้ หรือจะเอาเป็น ลักษณะของเพลงประกอบนะคะ เอามาใส่ก็ได้เหมือนกัน ในส่วนของคำว่าฝังเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการเอาโค้ดมาใส่นะคะ เราก็กดปึ๊บ โค้ดอยู่ตรงไหนนะคะ เราลองดูตรงนี้ แชร์นะคะ แล้วเราก็กดคำว่าฝัง เห็นไหมคะ เราก็ก๊อปมาทั้งหมดเลยนะคะ หรือกดคัดลอกตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เอามาใส่ในนี้ เห็นไหมคะ พอเรามาใส่ปุ๊บ วิดีโอที่เราเลือกเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็มาอยู่ในนี้แล้ว ต่อมาคำว่าอัปโหลดนะคะ เราสามารถเลือกนะคะ ภาพหรือวิดีโอเงี้ยนะคะ อัปโหลดข้อมูลมาใส่แบบนี้ได้ การทำงานไม่แตกต่างกันนะคะ ต่อไปกลุ่มนะคะ กลุ่มตรงนี้มีแบบอัตโนมัติ เส้นตาราง การเปรียบเทียบ กองซ้อน และก็การนำเสนอสไลด์นะคะ จะเลือกแบบวิธีแรกให้ดูก่อนนะคะ ก็คือแบบกลุ่มอัตโนมัติ เราก็กดเพิ่มเนื้อหานะคะ กองซ้อน โดยการใส่รูปภาพนะคะกดอัปโหลดอันที่2กดอัปโหลดอันที่3อัปโหลดอันที่4อัปโหลด 5อัปโหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ 5 ภาพแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ด้านบนที่จัดกลุ่มเนี่ยนะคะ มันก็จะมียกเลิกการจัดกลุ่มกับชนิดของกลุ่ม ตรงชนิดของกลุ่มเนี่ยนะคะ ถ้าเมื่อสักครู่เนี้ยที่เราสังเกตมันก็จะมีอัตโนมัติกองซ้อนเส้นตารางนะคะ เรามาเลือกตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็คือมันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละนะคะ แล้วก็การนำเสนอสไลด์ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็เลือกรูปแบบที่เราชอบนะคะ เราก็ลองเล่นดู สิ่งที่เราทำไว้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะชุดข้อความนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกองซ้อนกันนะคะ ที่เราเลือกกันตอนแรกแล้วก็มีชุดข้อความ1 ชุดข้อความ2 อารมณ์แบบนี้นะคะ นี่คือตัวอย่างเนาะก็มีวิดีโอนะคะ ที่เราเลือกมาใส่แล้วก็มีไฟล์เสียงนะคะ ที่เราอัดไว้นะคะ โค้ดจาก YouTube นะคะ ที่เรามาฝังไว้นะคะ รูปภาพที่เราอัปโหลดขึ้นมา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นภาพที่เรากองซ้อนไว้นะคะ แบบนี้เราก็กดแก้ไขได้ ถ้าเราอยากได้ตรงนี้ชนิดของกลุ่มนะที่ไม่เป็นการจัดเรียงแบบนี้เราเลือกแบบนี้ได้ไหม เราเลือกกองซ้อนนะคะ ลองดูนะ การเปลี่ยนไปของมันก็จะเป็นการซ้อนกันแบบนี้ นะคะ แล้วเราก็ลองกดเล่น ขยายใหญ่ได้ นี้นะคะ ถ้าไม่ต้องการก็กดปิด ต่อมานะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากแก้ไขอีก ลองดูรูปแบบของกองซ้อนเนี่ยนะคะ มันมี หลายรูปแบบเราก็ลองเล่นดู เส้นตารางลองมาดูเส้นแบบเส้นตารางสิ เขาก็เป็นบล็อกตารางแบบนี้ให้เรานะคะ กรณีที่เป็นชนิดของสไลด์ อันนี้น่าจะแตกต่างหน่อย แล้วเราก็กดเล่น ก็จะเป็นสไลด์แบบนี้ กดเลื่อนแบบนี้ได้นะคะ โอเค เอาแบบนี้แล้วกัน มันแตกต่างนะคะ ต่อไปเราก็ไปแก้ไขนะคะ กลุ่มตรงนี้ เห็นไหมคะว่ามันเหมือนกัน โอเค เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะ เราจะไปแก้ไขการออกแบบนะคะ การออกแบบตรงนี้คืออะไรนะคะ ก็คือ เราเนี่ย จะแก้ไขตั้งแต่ต้นเลยนะคะ การออกแบบนะคะ แล้วก็เลือกสไตล์ เลือกการออกแบบก่อนนะคะ แล้วก็เลือกสไตล์ พอเลือกสไตล์ปุ๊บเนี่ยนะคะ มันก็จะมีให้เราเนี่ยรีมิกได้นะคะ ก็ลองดูปึ๊บ แบบที่1 แบบที่2 แบบที่3นะคะ แบบที่1ที่เป็นแนวตั้งเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะของการเลื่อนขึ้นดูนะคะ เพื่อ ดูงาน แล้วก็กดลองเล่นดู เหมือนสักครู่เนี้ย จะเป็นประมาณนี้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ ถ้าเป็นแบบแนวนอนนะคะ เราก็ลองเล่น จะเป็นลักษณะของการสไลด์ด้านข้างแบบนี้ ก็ดูแบบมินิมอลนะคะ โอเค ต่อไปถ้าเป็นแบบ สไลด์อันนี้นะคะ ที่เป็น2ช่องก็คือมันจะแบ่งรายละเอียดเนี่ยนะคะ น้อยกว่าแบบที่2แต่ก็เป็นลักษณะของการสไลด์เหมือนกัน แต่แบบเต็มจออารมณ์ประมาณนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหน กลับไปแก้ไข เลือกแบบที่2แล้วกันนะคะ การสไลด์แบบไม่เต็มจอ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะกำหนดเองได้นะคะ กำหนด เฉดสีนะคะ หรือว่า เราจะใช้ชุดสีตามที่เขาแนะนำตรงนี้ก็ได้นะคะ ที่เขาทำไว้ให้ เราลองเลือกเป็นสีนี้ ฟอนต์นะคะ เปลี่ยนได้ แต่ว่ามีตัวเลือกให้ไม่เยอะนะคะ แค่3รูปแบบนะคะ การเน้นภาพการเคลื่อนไหวนะคะ เข้มปานกลางนะคะ เราก็ลองกดเลือกตามที่เราถูกใจนะคะ ขนาดของข้อความ ขนาดใหญ่หรือว่าขนาดปกติ นะคะ หรือว่าขนาดเล็ก เราก็ลองปรับแต่งของเราดูนะคะ โอเค แล้วก็ลองเล่นดู อันนี้คือข้อความขนาดใหญ่นะคะ ชัดเจนมาก กลับไปแก้ไขเหมือนเดิม สไตล์นะคะ เราลองดูรูปแบบที่เขาออกแบบไว้แล้วก็มีนะคะ อยู่ตรงนี้นะ เราก็ลองกดดู อันนี้ก็จะเป็นแบบ คุมโทนขาวดำ ทุกอย่างที่เราทำมาเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นโทน ขาวดำนะคะ ในหน้าแรก แล้วก็หน้าอื่นก็มีการลดเฉดสีลงอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ กลับไปแก้ไข อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบแนวคุมโทนเนาะ แต่ว่าก็จะ เปลี่ยนไม่มากอะนะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบมินิมอลเลยอะคือจริงๆแล้วเนี่ย Sway เนี่ยนะคะ ถ้าเราจะทำให้มันสวยก็คือเราต้องออกแบบมาก่อน แล้วก็เอามาวางนะคะ แล้วก็ ลองดูพื้นที่นะคะ ว่าควรใช้ภาพขนาดเท่าไหร่ นะคะ มันถึงจะสวย ถ้าบางทีเราใช้ภาพที่มีความ ละเอียดเยอะ แล้วก็ภาพขนาดใหญ่เนี่ยบางทีมันอาจจะล้นจอก็ได้นะคะ เราก็พยายามเลือกภาพไซส์ที่มันพอดี ขึ้นอยู่กับ template ที่เราเลือกด้วยนะคะ ส่วนหนึ่ง ถามว่ามีลายที่มันน่ารักน่ารักไหม มันก็มีนะคะ แต่มันก็มีไม่เยอะ อ่ะ อันนี้ลองใช้แบบสำเร็จรูปของเขาดูนะคะ ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ลองเล่น อันนี้ดูดีนะคะ เราก็ลองเปลี่ยนพื้นหลังไปเรื่อยๆนะคะ ลองดูว่าเราชอบแบบไหนสไตล์ไหน ทีนี้นะคะ ก่อนที่เราจะแชร์เนี่ยนะคะ เราสามารถกดตรงนี้ดูนะคะ ก็จะมีการตั้งค่าการเล่นแบบอัตโนมัตินะคะ เราสามารถเลือกนะคะ ความเร็วนะคะ ในการแสดงผลนะคะ แล้วก็กด วนรอบได้ แต่ว่าถ้าต้องการให้แสดงแค่ครั้งเดียวก็ติ๊กเอาเครื่องหมายถูกออกนะคะ แล้วก็กดเริ่ม แล้วก็สามารถที่จะดูตัวอย่างก่อนก็ได้นะ แล้วก็ภาพเคลื่อนไหว เปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ พอถ้าเราตั้งค่าตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดแชร์ หรือว่าเราจะไม่ตั้งค่าก็ได้นะคะ แล้วเราก็ใช้ลักษณะของการ เลื่อนดูเองนะคะ โดยผู้ใช้เนาะ ทีนี้เรากดแชร์นะคะ ก็จะเหมือนกับตอนที่เรา แชร์ลิงก์นะคะ ตัวอย่างของบทความย่อยของเราเนาะ ก็คือ ถ้าต้องการเป็นสาธารณะก็คือทุกคนที่มีลิงก์นะคะ แล้วก็กดดูเท่านั้นนะคะ เพราะว่าการแก้ไขก็คือจะอยู่ที่เรา แล้วเราก็ Copy นะคะ คัดลอกตรงนี้นะ แล้วก็ส่งลิงก์เนี้ยนะคะ เอาไป ทำเป็น QR code นะคะ หรือว่า เอาไปใช้งานนะคะ ใน บล็อกหรือว่าสื่อโซเชียลของเราก็ได้นะคะ จะกดแชร์ตรงนี้ก็ได้ มีตัวเลือกเพิ่มเติม ตรงนี้ให้เรารีเซ็ตการแก้ไขการแชร์ด้วยนะคะ ทีนี้เราก็คัดลอกลิงก์นะคะ เพื่อส่งนะคะให้กับ ผู้อื่นนะคะสำหรับการ เข้ามาดูนะคะ หรือว่าเข้ามาเยี่ยมชมสื่อการนำเสนอของเรา หรือว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะคะไม่ ทำเป็นลิงก์แบบนี้นะคะ แต่ถ้าต้องการให้มันสะดวกเนี่ยนะคะ เราก็สามารถที่จะสร้างเป็น QR code ได้นะคะ โดยใช้ theqrcodegenerator.com นะคะ แล้วก็เอา URL ที่เราคัดลอกมาเมื่อสักครู่นี้มาวาง เราก็จะได้เป็น QR code อันนี้นะคะ ส่งให้กับเพื่อนนะคะ หรือว่าเอาไปติดไว้ใน portfolio นะคะ หรือเอาไปไว้ในเว็บบล็อก หรือว่าเว็บไซต์ที่ของเราเนี่ยนะคะ ที่เราสร้างขึ้นมาก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้กับครูบุ๋มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ